รู้สึกว่าเราทาโลชั่นหรือเซรั่มหรือ essence ลงบนผิวแล้วรู้สึกว่ามันไม่ซึมมันดูแบบกองกองดูลอยๆ หรือแบบซึมเข้าสู่ผิวช้านั่นเอง
คือสีเสื้อเปลี่ยนไป จะบอกว่ามีหลายตัว จะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ฉันมีเสื้อหลายตัวนะเธอ วันนี้จะมารีวิวคนที่แบบว่ามีปัญหาเราทาโลชั่นหรือเซรั่มหรือ essence ลงบนผิวแล้วรู้สึกว่ามันไม่ซึมมันดูแบบกองกองดูลอยๆ หรือแบบ ซึมเข้าสู่ผิวช้านั่นเอง วันนี้จะมามาบอก trick กับวิธีแก้แบบง่ายๆเลย ใครๆก็ทำได้ คือหลายคนมีน่าจะมีปัญหากันเยอะแหละ เพราะว่าแบบ ฝุ่นควันมลพิษต่างๆแบบสะสมในในอ่าชั้นผิวหนังที่มันตายแล้วอย่างเงี้ยมันบางทีมันไม่หลุดลอกไปหมดไปสิ้นอย่างเงี้ยมันทำให้ อ่าการดูดซึมของโลชั่นหรือกันแดดหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาที่เราใช้ในผิวตัวเราอ่ะมันซึมได้ไม่ดี ก็ วิธีแก้ง่ายเลยคือเราควรที่จะมีสครับสักตัวหนึ่งเอาไว้ขัดตัวนั่นเองเพื่อที่จะให้ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้วหรือขจัด สิ่งสกปรกที่มันเกินหรือมันล้นอยู่บนผิวหนังของเรานั่นเอง ส่วนวันนี้ก็คือจะมาแนะนำตัวนี้นะคะ แต่แดนตัวนี้ Soap and Glory นะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่น Summer เป็นกลิ่นที่เกมชอบ ที่สุดเพราะว่ามันกลิ่นคล้ายกับ เอ่อ Summer อะ นึกถึง Summer ก็จะนึกถึงสับปะรดมะพร้าววานิลา อะไรที่มันแบบ อืม หอมหอมผ่อนคลาย กลิ่นพวกเนี้ยคือเกมชอบอยู่แล้ว โดยส่วนตัวคือเกมชอบ feel แบบ นึกถึงโอเอ๋วปะเออ นั่นแหละ คลิปก่อนหน้านี้เกมก็ทำเกี่ยวกับ น้ำมันมะพร้าวไป ซึ่งอันนั้นคือเดี๋ยวไปดูคลิปเอาแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะอืม แต่ตัวนี้คือบอกเลยว่าหอมติดทนมาก แล้วตัว scrub คือแบบ scrub ดี scrub เลิศ scrub แบบ เอี่ยมอ่องอรไทยหมดจดเลย รู้สึกว่าแบบชอบประทับใจนะคะอ่าปริมาณที่เขาให้มาคือ สามร้อย มิลลิลิตร บางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้สบู่ ใช้ใช้ scrub ตัวนี้ตัวเดียวก็พอ เพราะว่าตัวนี้มันจะเกิดฟองแล้วก็กลายเป็น scrub ในตัวแล้วกลายเป็นสบู่ในตัวเป็นครีมอาบน้ำในตัวด้วย จ้วงมาหนึ่งจ้วงอะไรอืมก็ scrub ผิวตามปกติว่าเราช่วงบริเวณ หัวเข่า เอ้ย ช่วงบริเวณข้อข้อศอก หัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย ขาหนีบ รักแร้ มันก็จะทำให้ผิวเรากระจ่างสว่างขึ้นนั่นเอง แล้วเวลาเราทาครีมหรือทาพวก essence ที่เป็น essence ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะดูดซึมได้เร็ว ใครที่เคยใช้ essence สำหรับทาตัว บางทีมันถ้ามันไม่ซึมลงผิวอ่ะ มันจะเกิดเป็นฟองแบบ เกิดเป็นฟองอยู่บนผิวกองอยู่บนผิวทำให้แบบช้าในการในการที่จะทา layer ต่อไปทาชั้นต่อไป เช่นพวกกันดงกันแดดอะไรเงี้ยก็มันเสียเวลากลิ่นอันนี้จะออกไปทางเปรี้ยวมากกว่า แต่ก็จะมีความมีความเป็นสับปะรดอยู่ ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเจลใสๆสีส้มๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเม็ด scrub เกมไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากอะไรนะเม็ด scrub ของเขาอะแต่คือหอมติดตัวทนมากอืมหอมเป็นน้ำหอมเลยอะที่เกมซื้อมันเป็นโปรหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ รู้สึกว่าตัวเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้งขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่สุดที่บูธนะอืมแล้วก็อันนี้มีอีกกลิ่นหนึ่งก็อันนี้จะเป็นกลิ่น Flake Away ใช่ปะอ่านถูกปะว่าอ่านผิดขออภัยนะภาษาอังกฤษไม่ใช่ไม่ได้เก่งอืมแต่อันนี้ยังไม่ได้ใช้ยังยังเต็มกระปุกอยู่เลยอืมมามาดูถึงตัว formula มันตัวอันนี้จะเป็นเหมือน scrub น้ำตาลน้ำนมอะไรเงี้ยแต่กลิ่นจะค่อนข้างแบบเอ่อไปทางแบบเอ่อเหมือนเหมือน dry shampoo ที่เกมเคยใช้อะ Soap and Glory เหมือนกันกลิ่นเดียวกันเลยคล้ายๆกันเลยอืมกลิ่นเนี้ยก็จะติดทนเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองแบบจริงๆจังๆส่วนมากก็จะใช้ให้มันหมดไปทีละขวดก่อนจริงๆอะ scrub ตามเซเว่นก็ใช้ได้นะเกมก็ใช้เหมือนกันอ่ามันชื่ออะไรนะโยโกะหรืออะไรสักอย่างเนาะที่ว่ามันมีถุงละสามสิบเก้าบาทอะเอออันนั้นก็ใช้ดีเป็น scrub เกลือแล้วแบบ scrub ออกมาแล้วผิวนุ่มมากๆเลยบอกเลยว่าผิวนุ่มแต่คือความหอมมันแค่ไม่ติดทนเองแค่นั้นเองอืมแต่ก็คือใช้ได้เหมือนกันช่วยผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันนั่นแหละอืมก็ประมาณนี้แหละหรือใครมีตัวไหนแนะนำหรือใครใช้ตัวไหนอยู่แล้วแบบผลลัพธ์มันดีหรือไม่ดียังไงเรามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะเรามาจอยกันมาอัปเดตข้อมูลความรู้กันเพื่อที่จะให้เกมเอาไปตัดสินใจเพื่อที่จะเอามาซื้อซื้อมาทดลองใช้ว่ามันดีอย่างที่คุณคุณพูดกันไว้หรือเปล่าประมาณนี้เนาะอืม มีอะไรอีกอะ ก็ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เกมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกมด้วยนะจ๊ะ ลาไปแล้วกับ Soap and Glory สองกลิ่นนี้นะคะ กลิ่น Summer กับ Flake Away